แหวนน้อยวิบวับผจญภัย แหวนวงน้อยวงหนึ่งชื่อว่า วิบวับ วันหนึ่งวิบวับรู้สึกเบื่อจังเลย อยากออกไปวิ่งเล่นข้างนอกบ้างจัง เธอนั่งคิดอยู่บนโต๊ะเครื่องแป้ง คิดได้ดังนั้น วิบวับก็ตัดสินใจออกผจญภัย เธอค่อยๆ กลิ้งตัวออกจากโต๊ะอย่างระมัดระวัง ว้าว การผจญภัยเริ่มต้นแล้ว วิบวับกลิ้งมาจนถึงทุ่งหญ้ากว้าง ที่นั่นเธอได้พบกับพี่วัวตัวใหญ่กำลังยืนเล็มหญ้าอยู่ ว้าว สวัสดีค่ะ พี่วัว วิบวับทักทายอย่างร่าเริง พี่วัวร้องตอบ มอมอ แล้วก็ก้มหน้า กินหญ้าต่อวิบวับ จึงโบกมือลาแล้วกลิ้งต่อไป ไปเที่ยวต่อดีกว่า ทันใดนั้น วิบวับก็เห็นว่าสีสวยกำลังลอยลมอยู่บนท้องฟ้า ว้าว ว่าวสวยจังเลย อยากลอยได้แบบนั้นบ้าง เธอคิดอย่างตื่นเต้น วิบวับมองตามสายป่านของว่าวไป แล้วก็เห็นเด็กชายคนหนึ่งกำลังยืนเล่นว่าวอย่างสนุกสนาน เขาหัวเราะเสียงดังเมื่อลมพัดว่าวของเขาสูงขึ้น เด็กชายคนนั้นสวมแว่นตาอันใหญ่วิบวับคิดในใจ ว้าว แว่นตาก็มีวอแหวนเหมือนชื่อเราเลย วิบวับเริ่มรู้สึกเหนื่อย เธอจึงมองหาที่พัก แล้วก็เหลือบไปเห็นวัดที่อยู่ไม่ไกล ไปแวะพักที่วัดดีกว่า บรรยากาศน่าจะเงียบสงบ เมื่อมาถึงวัดวิบวับ ก็พบว่าที่นี่ช่างเงียบสงบและว่างจริงๆ เธอรู้สึกสบายใจและหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้ง วันนี้วิบวับมีความสุขมาก เธอได้เจอเพื่อนใหม่ๆ ที่มีเสียงวอ เหมือนชื่อของเธอเต็มไปหมด ทั้งวัวว่าวแว่นตา และได้มานั่งว่างๆที่วัด